สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้พบกับคุณครูปากกาอีกครั้งนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ เป็นไงบ้างเอ่ยนักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดบ้างไหมคะ คนไหนที่ยังไม่ทันนะคะหรือยังไม่ได้ทำให้ครบตามที่คุณครูบอกนักเรียนก็ สามารถนะคะเปิดคลิปย้อนหลังดูได้นะลูกนะ ทีนี้ในวันนี้นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนให้ดูในหน้าที่ 49 นะคะหนังสือเรียนของเราหน้าตาแบบนี้นะลูกนะ เปิดหนังสือเล่มนี้นะลูกนะ เปิดไปหน้า 49 นะคะ วันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนก็คือการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 มีการทดนะคะ ในคลิปที่แล้วเราจะบวกไม่เกิน 10,000 ใช่ไหมคะมีการทดแต่ในคลิปนี้นะคะเราก็จะบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 มีการทดนะคะจำนวนก็จะมากขึ้นนะลูกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย คุณครูจะให้โจทย์มานะคะนักเรียนอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ฟาร์มรุ่งรัตน์นะคะเลี้ยงไก่ 37,286 ตัว ฟาร์มสมบูรณ์นะคะเลี้ยงไก่ 52,968 ตัว ฟาร์มทั้งสองแห่งนี้นะคะฟาร์มทั้งสองแห่งเลี้ยงไก่รวมกี่ตัวนะคะตัวนี้นะคะ มีอยู่2ฟาร์มใช่ไหมลูกเวลาเราอ่านโจทย์เราก็ต้องตีความหมายด้วยว่า เขาโจทย์เขาให้อะไรเรามามีฟาร์มอยู่2ฟาร์มหรือ2แห่งใช่ไหมลูก คือชื่อว่าฟาร์มอะไรลูกรุ่งรัตน์นะคะเลี้ยงไก่ 37,286 ตัว ฟาร์มที่2ก็คือ ฟาร์มสมบูรณ์นะคะเลี้ยงไก่ 52,968 ตัว เขาบอกว่าทั้งสองแห่ง นะคะนำมารวมกันนะคะเลี้ยงไก่กี่ตัว เรามาดูกันเลย คุณครูนะคะจะกำหนดให้ตารางสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะแทนจำนวนไก่ นะคะ ที่ฟาร์มทั้งสองแห่งนี้เลี้ยงไว้นะคะก็คือเราต้องการทราบใช่ไหมลูกว่าไก่ทั้งสองแห่งนะคะรวมกันแล้วได้กี่ตัวใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้คือ 37,286 บวก 52,968 นะคะเท่ากับตารางสี่เหลี่ยมตรงนี้นี่คือลักษณะการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะต่อไปเราจะไปดูวิธีการหาคำตอบนะคะ วิธีที่1นะคะเราจะใช้การหาคำตอบโดยการหาผลบวกโดยการเขียนในจำนวนในรูปกระจายนะคะมาดูกันเลย จำนวนที่ให้มา 37,286 บวกกับ 52,968 เขียนในรูปการกระจาย 30,000 3 อยู่ในหลักหมื่นก็ 30,000 ใช่ไหมลูกบวก 7,000 บวก 200 บวก 80 บวก 6 นะคะต่อไป จำนวนที่2 52,000 บวก 900 บวก 60 บวก 8 ตัวนี้เขาเรียกว่าการเขียนในรูปการกระจายใช่ไหมคะทีนี้เรามาบวกนะคะเราจะทำการบวกทีละหลักหลักแรกที่เราจะบวกก็คือหลักหน่วยใช่ไหมคะ8บวก6ได้เท่าไหร่ลูก ได้14ใช่ไหมคะ ต่อไปบวกในหลักไหนต่อบวกในหลัก10ใช่ไหมคะ80บวกกับ60ก็ได้140ใช่ไหมลูกต่อไปบวกในหลักร้อยต่อก็คือ200บวกกับ900ได้เป็น 1,100 ใช่ไหมคะ บวกในหลักร้อยเสร็จเราก็จะไปบวกในหลักพัน 7,000 บวกกับ 2,000 ได้เท่ากับ 9,000 ใช่ไหมคะบวกในหลักพันเสร็จเราก็จะบวกในหลักหมื่น 30,000 บวกกับ 50,000 ก็จะได้ 80,000 นะคะแต่การเขียนในรูปการกระจายเราต้องใส่เครื่องหมายอะไรลูกใส่เครื่องหมายบวกใช่ไหมคะนำผลลัพธ์นะคะในแต่ละหลักนะคะมารวมกันหรือมาบวกกัน นะคะ 89,000 บวก 1,100 บวก 140 บวกอีก 14 ดังนั้นจึงเท่ากับ 9254 เป็นไงคะตัวนี้เป็นวิธีที่1นะลูกนะการหา โดยการเขียนในรูปการกระจายนะลูกนะ ผลบวกบวกแต่ละหลักนะคะแล้วก็นำมารวมกัน นะคะตัวนี้นะคะเป็นวิธีที่1ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีที่2กันเลย วิธีที่2นะคะเราจะหาผลบวกที่มีการทด โดยการบวกจำนวนนะคะจะบวกในหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันและหลักหมื่นตามลำดับดังต่อไปนี้ไปดูขั้นตอนที่1ไปดูขั้นที่1เราจะนำจำนวนนะคะของโจทย์นั้นมาตั้ง ให้ตรงหลักใช่ไหมลูกอันนี้ตัวตั้งอันนี้ตัวบวกใช่ไหมคะ บวกขั้นที่1เราจะบวกในหลักอะไรก่อนลูกหลักหน่วยใช่ไหมคะหลักหน่วยก็คือ8บวกกับ6ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้14ใส่4ทดไป1ใช่ไหมคะต่อไปไปบวกขั้นที่2ขั้นที่2นะคะเราก็จะบวกในหลักอะไรต่อลูกหลักหน่วยเสร็จก็จะไปหลัก10หลัก10 8บวก6ได้อะไรลูก14เช่นกันใช่ไหมคะแต่อย่าลืมว่าเรามีตัวทดอีก1ดังนั้นเป็นเท่าไหร่ลูก15ใช่ไหมลูกก็จะใส่5ทด1ใช่ไหมคะทดไปในหลักร้อยใช่ไหมลูก ไปดูขั้นที่3ต่อเลย ขั้นที่3นะคะเราก็จะบวกในหลักร้อยต่อใช่ไหมคะหลักหน่วยเสร็จหลักสิบเสร็จต่อไปไปบวกในหลักร้อยหลักร้อยของเรามี9บวกกับ2ได้เท่าไหร่ลูก11ใช่ไหมคะบวกกับตัวทดอีก1เป็น12ก็จะใส่เลข2ทดไป1ใช่ไหมคะทด1ไปในหลักพัน เป็นไงคะขั้นที่1บวกในหลักหน่วยก่อนใช่ไหมลูก ต่อไปขั้นที่2ไปบวกในหลักสิบ ขั้นที่3ก็ไปบวกในหลักร้อยใช่ไหมคะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นที่4นะคะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่4นะลูกนะขั้นตอนที่4นะคะเราก็จะบวกในหลักอะไรลูกหลักพันใช่ไหมคะหลักพันของเรามี7บวก2ได้9กับตัวทดอีก1เป็น10ใช่ไหมลูกใส่0ทดไป1ใช่ไหมลูก ต่อไป ขั้นที่5นะคะขั้นที่5เราก็จะบวกในหลักหมื่นใช่ไหมลูกหลักหมื่นของเราคือ5บวกกับ3ได้8กับตัวทดอีก1เป็น9ใช่ไหมคะ ตรงนี้ได้คำตอบหรือยังลูกได้คำตอบก็คือ 92,254 ใช่ไหมคะ หรือบางคนอาจจะเขียนในรูปลักษณะแบบนี้นะคะตัวตั้งตัวบวกนะคะแล้วก็บวกในหลักหน่วย6บวกกับ8ได้14ใส่4ทด 1ใช่ไหมคะบวกในหลัก10ก็คือ8บวก6ก็ได้14กับตัวทดอีก1เป็น15ใช่ไหมลูกก็ใส่5ทด1บวกในหลักอะไรต่อลูก หลักร้อยใช่ไหมคะ9บวก2ได้11กับตัวทดอีก1เป็น เท่าไหร่ลูก12ใส่2ทด1ในหลักพันต่อไปไปบวกในหลักพัน7บวก2ได้9กับตัวทดอีก1เป็น10ใส่0ทด1ใช่ไหมลูก ต่อไป บวกในหลักหมื่น5บวก3ได้8กับตัวทดอีก1เป็น9ใช่ไหมลูกดังนั้นในข้อนี้จึงสรุปได้ว่าฟาร์มทั้งสองแห่งเลี้ยงไก่รวม 90,254 ตัว เป็นไงคะ พอทำได้ไหมลูก2วิธีที่คุณครู สอนไป นะคะ เดี๋ยวเรา เขียนสรุปนะคะ การหาผลบวกของจำนวนต่างๆนะคะในแนวตั้งจะต้องตั้งหลักในแต่ละ หลักของจำนวนเหล่านั้นให้ตรงกันเห็นไหมคะที่คุณครูพาทำก็คือหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันและหลักหมื่นวางตัวเลขให้ตรงกันนะคะแล้วบวกจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันเข้าด้วยกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วยเห็นไหมคะเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะลูกนะ ถ้าผลบวกนะคะของจำนวนในแต่ละหลักนะคะเป็นจำนวน2หลักนะคะให้ทดจำนวนครบ10ไปยังหลัก ที่อยู่ถัดไปทางซ้ายมือก็คือถ้าเราได้12เราก็ใส่2ทดไป1ใช่ไหมลูก นะคะตัวนี้นะคะเป็นสรุปให้นักเรียนนะคะแต่ก่อนอื่นเวลานักเรียนทำนะคะนักเรียนต้องวางตัวเลขให้ตรงหลักใช่ไหมลูกแล้วบวกในหลักอะไรก่อนลูก หลักหน่วยใช่ไหมคะถ้าครบ10ให้ เป็นไงลูกทดไป ในหลักถัดไปทางซ้ายมือใช่ไหมคะ นะคะนี่คือวิธีการทำนะคะในการบวกในแนวตั้งนะลูกนะ ก่อนที่จะจบคลิปในวันนี้ขอฝากการบ้านนะคะคือแบบฝึกหัด ฝากแบบฝึกหัดหน้าตาหนังสือแบบฝึกหัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หยิบขึ้นมาแล้วนักเรียนเปิดไปหน้า 23 นะลูกนะ ทำข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 นะคะทำ4ข้อ นะคะฝากนักเรียนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ พบกันแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ